องพลังงานสุดๆอ่าเดี๋ยวดูนะ สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครูสุนารีนะคะ วันนี้จะสอน
เดี๋ยวไปอะ
ภาษาไทยนะคะ แบบฝึกอ่านสระไทยนะคะ นักเรียนหยิบแบบฝึกอ่านสระไทยมาค่ะ หน้าปกของนักเรียนจะเป็นสีขาวดำนะคะ ของครูจะสีนะ ครูเป็นคนพิเศษต้องมีสีหน่อยนึง อ่า
แหละ
วันนี้มีแขกมาเรียนกับครูสองคนนะ คนหนึ่งชื่อว่า
สามคน
ตอนนี้มีแค่สองคน คนหนึ่งชื่อว่า ออมกมลวรรณโปร่งทอง
เฮ้ย
อีกคนหนึ่งชื่อนโมทัศพิชา พิมพ์หอม
<laughs> หนอไหมอ่ะ
อ่าส่งเสียงทักเพื่อนหน่อย สวัสดีค่ะ
หวัดด
สวัสดีค่ะ
ี
อ่า หนูชื่อนโมค่ะ อ่ะ ไม่ยอม เขินเขิน อ่า คราวนี้เดี๋ยวเราจะเรียนพร้อมกันเลย อ่านโมกับออมหยิบเล่มนี้ขึ้นมาลูก นี่นี่ อ่ะ หนูคืนนโมลูก แล้วหนูใช้ของครูแทน เออ นโมเขาได้ใช้ของเขา เปิดหน้าที่เป็นสระอึ วันนี้เราจะขี้กันค่ะ
เฮ้ย
อ่า เปิดหน้าสระอึค่ะ
ออึ
เลยไปไหนแล้วคุณนายออม นี่ค่ะ นี่อึค่ะ อ้าว นักเรียนคะ เปิดหน้าสระอึนะคะ สระอึ เออ สระอีนี่นา สระอึ ออมบอกนี่เหรออึ ครูงงวะนี่ ใช่แล้ว สระอึอยู่นี่นะคะ อ่า
สลกสระอือ
นักเรียน เออ แก่ไปหน่อยนะคะ อ้าว สระอึ อ้าว ดู เดี๋ยวฟังเสียงเพื่อนที่มาจากดาวอังคารสองคนนะคะ อ้าวอ่านพร้อมครู
เฮ้ยประเทศไทย
อ้าวประเทศไทยเหรอ อ้าว มา อ่านพร้อมครูเลย สระอึ อ่านมาสิลูก สระอึ
สระอือ
เออ
ชี้ด้วยจ้ะ จออือจือ
สระอือเจอ
จออึจือ
เจอ
เดี๋ยวแป๊บนะ เดี๋ยวรอเซเลบครูแป๊บหนึ่ง รออือรือ
ตออือลือ
รออือ ลือ
ชออือชื่อ
ชออือ
สอ อือชื่อ
ชือ
ถอ
ถออือถือ
อือถือ
อือทือ
ถอ
เออ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ใจเย็น รอครูก่อนบออือบือ
กัน บอ
บออือบือ
อือบือ
ชออือชื่อ
สออือชื่อ
ชออือ
ชอ อือชื่อ
ออมต้องตามครูนะ เดี๋ยวเพื่อนงงนะ นออือนือ
นอ
นอ
อือนือ
อือเนอ
ไปบรรทัดที่สองจ้ะ พออือพื้
พออือพื
พออือพึ
อ
เอาแมสออกก่อน อ่า เสียงจะได้ไม่ก้อง อ่า ไม่ต้องกลัวโควิด ครูไม่ไปไหนเลย ครูอยู่บ้านอย่างเดียว งออืองือ
งออือ
งออืองือ
งื อ
ดออือดือ
ดออือดือ
ดอ อือดือ
ฟออือฝือ
ฟอ
ฟออือฝือ
อือฟือ
ฟอหรือฝอนักเรียน
ฝอ
ฝอ
เอ้ย ดูดีๆ
ฟอ
ฝอ
ฟอฟันใช่ไหม
ใช่
อ่า ฟอฟันนะ ฟออือฝือถูกนะ แต่คำต่อไปฝอใช่ไหม
ฝออือ
อ่ะฝออือฝือ
ฝออือฝือ
เออ อือฟือ
ทออือทือ
ทอ
ทออือ
อือถือ
ตออือตือ
ตอ
ตอ อือตือ
อ้าวคราวนี้ไปอ่านบรรทัดบนไม่สะกดแล้วค่ะ อ่านบรรทัดบนสุดเลย อ้าวลืมด้านหน้าไปคำหนึ่งกออือกึ
กออือกึ
ยออือยึ
ยออือยื
คราวนี้นักเรียนฟังเสียงนโมกับออมเขาเรียนเป็นเพื่อนไปก่อนนะอ้าวคราวนี้อ่านพร้อมกันพร้อมกับครูเลยนะกือ
กือ
จือ
เจอ
หรือ
หรือ
ชื่อ
ชื่อ
ถือ
ถือ
บึ
บือ
ครูก็ไม่ค่อยได้อ่านคำพวกนี้นะ ชื่อ
ชื่อ
เนื้อ
เนื้อ
ปึ
ปือ
อ้าวบรรทัดต่อไปลูกยื้อ
ยื้อ
ฮึ
ฮือ
งื้อ
งือ
ดือ
ดือ
ฝึ
ฝือผือ
ฟออึฟออึฟื้อเมื่อกี้เนี่ยฟออึฟื้อฟื้อ
ฝือ
ฝึ
ฝือ
สองคนนี้มันจะเต้นแรปกันแล้วนะนักเรียนถือ
ถือ
ดือ
ดือ
ฮออือฮึ
ฮออือฮึ
พอนโมมีเพื่อนมาอีกคนคึกขนองเลยค่ะนักเรียนอ้าวไปดูคำต่อไปบรรทัดต่อไปลูกดออึกอดึก
ดออึกอดึก
นออึกอนึก
นออึกอนึก
หนูเอาดินสอชี้แบบนโมเขาจะได้เอกเก่งสออึกอศึก
สออึกอศึก
สออึอยู่นี่สออึกอศึกอ้าวคำต่อไปค่ะตออึกอตึก
ตออึกอตึก
ฝออึกอฝึก
ฝออึกอฝึก
อ้าวนักเรียนเขียนกอไก่ด้านหน้าเหมือนเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านทีเดียวแล้วมาย้อนเลยดีกว่านะจะได้ไม่งงอ่ะอ่ะไปบรรทัดต่อไปบรรทัดต่อไปยออึดอยึด
ยออึดอยึด
เดี๋ยวสองคนนี้รอกูแป๊บนะกูเปลี่ยนสีปากกาแป๊บนึง
สีอะไร
อ่ะต่อไปลูกทออึดอถึดถึดถึดทออึดอถึดอ่ะงออึดองึดสออึดอสึดออึดออึดนะอึดนะอดทนเรียนเรียกว่าอึดนะอ้าวไม่ใช่คนละอย่างกันอ้าวไปดูคำต่อไปจออึงอจออึงอจึง บออึงอ
บึง
บึง ทออึงอถึง นักเรียนออมเรียบก่อนนะถออึงอถึงนะ เมื่อกี้ออมเขาออกเสียงผิดอ้าวไปคำต่อไปลูก ดออึพร้อมกันเลยลูก ดออึงอ ดึงอ้าวดึงนะอ้าวไปบรรทัดต่อไปลูกซออึมอ
คุณครูขาลืมตัวนี้
อ้าวจริงเหรอคะอ้าวลืมคำสุดท้ายนะหน้าจอครูไปไม่ถึงอ่ะพออึงอพึงอ่ะไปดูบรรทัดสุดท้ายลูก
ซอ
เดี๋ยวแป๊บนะคะรอครูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวครูเปลี่ยนปากกาสิเปลี่ยนสิ
เปลี่ยนทุกที
เปลี่ยนทุกทีเลย
ไม่เอาสีแดงนะ
จะเอาอยู่นี่เอามาซออุ้ยไม่ยอมเปลี่ยนนะซออึมอซึม
ซออืมอซึม
พออึมอพึม
พออืมอพึม
เวลานักเรียนเขียนนักเรียนก็เขียนตามอ่านออกเสียงนี้เลยนะหมายความว่าคุณครูชี้ตัวไหนก่อนนักเรียนก็เขียนตัวนั้นนะคะถออึมอทึม
ถออืมอทึม
ถอถุงนะคะถอนะคะเอาหอหีบลูกหออึมอฮึม
หออืมอฮึม
คำสุดท้ายลูกออึมออืม
ออืมออืม
อึม
อืมแสดงว่าอิ่มแล้ว
อ่าแสดงว่าอิ่มแล้วเพื่อนเขาบอกงั้นนะไม่รู้สิว่าใช่เปล่าอ้าวคราวนี้ไปดูหน้าคำว่าดึกอ่ะหนูดูนโมหน้าคำว่าดึกอ่ะนักเรียนเขียนกอไก่ลงไปก่อนค่ะตัวแรกเขียนกอไก่หมดทุกบรรทัดเลยค่ะเขียนไปจนถึงบรรทัดสุดท้ายเลยเขียนไว้บรรทัดละตัวบรรทัดละตัวเขียนกอไก่ไว้บรรทัดละตัว
ไก่ได้อยู่ทีละบรรทัดไก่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 
ไก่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 อ้าวไปงั้นนู่นไปนู่นน่ะอ้าวมาคันแล้วดูบรรทัดแรกมันสะกดด้วยตัวอะไรบรรทัดแรกสะกดด้วยตัวอะไรโมเรียนหน้าเดียวกับครูว่าวันเนี้ย
ก็หน้าเนี้ย
อ๋ออ่ะถูกต้องอ่ะบรรทัดแรกสะกดด้วยกอไก่ใช่ไหมคะอ่ะนักเรียนดูค่ะสะกดด้วยกอไก่ใช่ไหม
ใช่
เอากอไก่ไปเติมค่ะตัวที่สอง
กอไก่ตัวที่สอง
เพราะฉะนั้นกลายเป็นกออกกอกกแสดงว่าบรรทัดนี้ทั้งบรรทัดสะกดด้วยแม่กกอ่าแม่กกอ่าไปบรรทัดต่อไปนะโมตอบครูซิบรรทัดต่อไปสะกดด้วยอะไร
ดอเด็ก
ดอเด็กอ้าวดอเด็กไปเติม
ต่อไปงองู
นะโมอ่านว่าไงกอโอดออะไร
กอโอดอกด
หนูเขียนตรงนี้ไม่ได้หนูก็เขียนข้างหลังนี่ค่ะหนูจะไปเขียนได้ไงเดี๋ยวลูกเอาบรรทัดต่อไปหนังสือหนูกับของโมไม่เหมือนกันอันนี้ของครูครูทำหน้าเดียวแต่ของนักเรียนทำสองหน้าจะไม่เหมือนกันอ้าวนักเรียนอ่าบรรทัดต่อไปสะกดด้วยงองูใช่ไหมนะโมเอางองูไปเติมค่ะเอางองูไปเติมนี่แหละเอางองูไปเติมอ่านว่าไงกอโอง
กล
กลหรือกง
กง
เอาใหม่กอโองอกง
กอโองอกง
นี่นะคะกอโองอกงนะคะนักเรียนอ้าวแม่กงก็จะสะกดด้วยงองูแบบนี้นะคะทุกตัวเลยอ้าวไปบรรทัดต่อไปบรรทัดต่อไปสะกดด้วยตัวอะไร
มอม้า
มอม้าเอาเอามอม้าไปเติมกอโอมออะไรลูก
กอโอ
มอกลม
อ่ากอโอแม่มอกลมมอกอโอแม่กลมนะคะกอโอมอกลมนะคะอ่าแม่กลมนะคะนักเรียนก็จะใช้มอม้าสะกดอ้าวคราวนี้มาอ่านพร้อมครูดึกบรรทัดดึก
ดึก
นึก
ดึก
เอาใหม่ดึก
ดึก
นึก
นึก
สึก
สึก
ตึก
ตึก
ยึด
ยืด
ทึด
ทึก
งึด
งึด
สึด
สุด
เอาบรรทัดต่อไปจึง
จึง
บึง
บึง
ถึงนี่แล้วลูกบึงนะอ่ะ
แต่คุณครูข้ามอีกตัวหนึ่งแล้ว
จริงเหรอ
สองตัวเนี่ย
เอาจริงอะตัวไหนตัวไหน
สองตัว
ตัวเนี้ยหนูก็งง
สึดกระอึดนะเหรอ
ใช่
ครูอ่านไปแล้วหนูไม่ทันครูเองเอาไปบรรทัดต่อไปลูกจึง
จึง
บึง
บึง
ถึง
ถึง
ดึง
ดึง
พึง
พึง
อ่าบรรทัดสุดท้ายลูกบรรทัดสุดท้าย
ซึง
ซึม
ซึม
พึม
พึม
ถึม
ถึม
หึม
หึม
อ้าวอ้าวโอเค
อืม
มีอืมอ้ามีอืมมีอืมคำสุดท้ายอีกแอบอยู่ อืม
ทำไมคุณสายไม่เห็น
ไม่เห็นตาไม่ดีแก่แล้วนะคะนโมแซวครูตลอดเลยนะคะวันนี้อ่าสระอืออ่า
ตอนเด็กแฝ
ไปหน้าต่อไปจ้าสระอะไรนะโมหน้าต่อ
สระอือ
อือหรืออือ
อือ
อ่าสระอืออ่าสระอือ
ออืออือ
ห้าสระอือเอาอ่านกันเลยดีกว่ากออือกือ
กออือกือ
ยืดเป็นหนังสติ๊กจออือจือ
จอ
จออือจือ
มออือมือ
มออือมือ
ถออือถือ
ถอถออือถือ
ลออือลือ
ลออือ
หออือหือ
หออือหือ
เรียนคะเด็กที่เรียนกับครูทั้งออมน้ำโมสนุกมากเลยนะคะสออือสือ
สออือสือ
ข้างในบ้านจะเคลี้ยงด้วยระเบิดแล้วนะคะ
คุณครูค่ะคุณครูค่ะแต่
งอ อืองือ
คุณใจคุณใจข้ามไปตัวหนึ่ง
อือ
อีกแล้ว
อืมไปก่อน ไปเลย งออืองือ
งออือ
บออือบือ
พอ พอ
พอพอพอ
พออือพือ
เด็กเรียนว่าครูอ่านผิดนะจริงเลยค่ะ พออือพืออ่ะคำต่อไป ยออือยือ
ยออือยือ
ดออือดือ
ดออือดือ
ปออือปือ
ปออือปือ
อ่ะคนนี้อ่านแบบไม่สะกดค่ะ กือ
ลืมคำนี้
อ้าวจริงอ้าวคำสุดท้าย คออือคือ ย้อนไปบรรทัดบนด้วยครูก็ลืม บออือบือ
บออือบือหนูก็
อ้าว
งง
คราวนี้ไปอ่านพร้อมกัน กือ
กือ
จื้อ
จื้อ
มือ
มือ
เวลาชี้อย่างนี้ชี้แค่พยัญชนะพอถือ
ถือ
ลือ
ลือ
ผือ
หือ
สือ
สือ
งือ
งือ
พือ
พือ
ยือ
ยือ
ดือ
ดือ
ปือ
ปือ
ไปด้านล่างจ้า ไปด้านล่าง อ้าว คืออีกคำหนึ่งอ้าวโอเคนะคะครูมักจะทิ้งคำสุดท้ายไว้ให้เด็กๆเสมอนะคะให้อ่านเองอ้าวแอะแอะเอามาไปดูคำต่อไป จออือดอจืด
จออือดอจืด
ยออือดอยืด
ยออือดอยืด
มออือดอมืด
มออือดอมืด
มืดแล้วไปไหนกันนักเรียน
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวหรือไปนอน
ไปนอน
เออเป็นเด็กดีต้องนอน ออือดออืด
ออือดออือ
ชออือดอชืด
ชออือดอชื่อ
อ้าวไปดูบรรทัดต่อไป สะกดด้วยบอใบไม้ ลออือบอลืบ
ลออือบอลื
หนูซ่อนของเล่นไว้ในหลืบเพื่อนไม่เห็นหรอกนะปรากฏว่าในหลืบนั้นก็มีสัตว์ประหลาดด้วยนักเรียนอย่าเข้าไปเล่นนะคะอ้าวคำต่อไปสออือบอสืบ
สออือบอสืบ
กูกูครูอันอันนี้อันนี้อัน
คออือบอคืบ
ทำไมตัวนี้มันมีสอง
อ่านก่อน
อือบอคือ
พออือบอพืบ
พออือดอพืบ
ทออือกอ
ลออือมอลืม
ลออือมอลืม
ถึงนี่แล้วลออือมอลืม ถออือมอถืม
ถออือมอถือ
การอ่านออกเสียงผันได้หมดแต่นำไปใช้จริงแล้วแต่คำที่เลือกไปใช้ ยออือมอยืม
ยออือมอยืม
ออือมออืม
ออือมออืม
ตออือมอตืม
ตออือมอตืม
คออือนอคืน
คอ
อือนอคืน
วันคืนนะนะเขียนอย่างนี้นะคออือนอคืนฟืนอ่ะฟออือนอฟืนเอาไปคำต่อไปยออือ
ยออือนอยืน
เก่งมากขอ
ขออือนอขืน
ฝอ
ฝออือนอฝืน
อ่าสังเกตว่านักเรียนสามคำสุดท้ายเพื่อนเขาอ่านออกเสียงกันถูกต้องเลยนะคะ
อิงมาแล้ว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูกเดี๋ยวเพิ่งคุยนะคุณครูอัดเสียงอยู่อ้าวสำหรับคลิปวิดีโออันนี้นะคะคุณครูสุนารีจิตสุทธิผลครูผู้สอนวิชาภาษาไทยโรงเรียนวัดช่างเหล็กพิบูลเกียรติอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสพปยสองขอจบคลิปนี้แต่เพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ใช่ใช่